ครับสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้มาพบมาพ่อกับซ่องแม่น้องเปลวอีกแล้วเนาะวันนี้แม่น้องเปลวกับมาอยู่เฮือนน้องสาว <laughs> คือเก่าให้พี่น้องเลย พากันออกไปข้างนอกแล้วกับแม่น้องเปลวก็แบะเด่นน้ำเพิ่นเลยเนาะยังบ่บ่เทือนรถซานเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮะ วันนี้แม่น้องเปลวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาส้ม บ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย มาแล้วกับแม่น้องเปลวกับ มาอยู่บ้านแต่เหิงอยู่หากับบ่ได้ค่อย เลาะบ้านเพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> เพิ่งจะ แม่เปียวขึ้นมาฮ้อนเอ้ยมาเฮือนน้องสาวนี่นับไล่บ่เนาะบ่ได้ยังบ่ได้ฮอดสิบเทื่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ฮอดเลยเนาะ เฮือนซานบ้านซ่องเพิ่นก็ได้ <laughs> วันนี้เฮาก็มากันหลายคนอยู่เนาะมื้อนี้ อ่ะสบายด
สีบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะสบายดีน้องนิว น้องนิวน้องเปียวเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีลูก
สวัสดี
ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่เฮือนสาวคือเก่าบ่ลูก
เอ้ยเอาดีมานี่
เดี๋ยวเอาหมากได้ลูก
เอาหมากนี่
หมากตะกบนี่
หมากตะครบ เออ
โดยเดี๋ยวลูกละ
หมากชุบแม่แม่แม่เอ้ยน่ะน้อยลูกแดงๆ
หาลูก หมากตะกบอ่ะไม่ต้องกินได้หรอกเนาะ
เขียดทอง
จักเพิ่นว่ามันมีวิตามินอยู่ฮะ <laughs> ชวนมากก็บ่ค่อยมีไผกินกันเนาะเห็นไหมพี่น้องหมากตะกบนี่
แม่เอาแม่
ใช่ลูกโอ้มันอยู่สูงลูกเอ้ยอยู่สูงบ่ถึง
อันนี้
เนาะ
ฮะ
ป้าไป รับส้มบ้านซองเพิ่นก่อน จักแสเจ้าของบ้านของเฮือนเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเจ้าของเฮือนเพิ่นจะเทิงพ่อแม่พี่น้องน่ะเห็นปาเตอยู่ <laughs>
สบายดี
โอ้ยน่ะพาข่อยมาส้มบ้านส้มซองจ้าเลยกว่านี่ มาอะไรก็ได้ ข่อยยังไม่ได้เลาะเฮือนจะเลยได้ตั้งแต่ข่อยมานี่ก็ได้
ตั้งแต่ว่าจะมาแต่ข่อยมาข่อยยังไม่ดอก
จังว่าเนาะแต่เฮือน
มามาแต่เฮือนลูกแล้วก็กลับขึ้นมาข่าวแต่ในเฮือนไม่ได้ดอกหน้าของหน้าบ้าน
เอ อ ยังไม่ได้หาเลาะแมันบ่
ยังไม่ดอก
กระดาข่อยเลาะไปนี่บ่ได้พ่อของดีแม่นบ่
มันมีดอก
บ่มีเนาะ
มันมีของดี
โดยยันว่าอย่ามาขำ
มีก็มีแต่หยายุบและของดี
อย่ามาแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันขำกำแพงเข้ามาแจเฮือนอะไร <laughs> มันบ่มีบ่
บ่มีบ่มีดอกเขาว่าอะไรกำแพงสูงอยู่
เออ บ่มีซุมื้อนี่เนาะแต่เมื่อก่อนนี่พ่อดุเนาะ
เพราะว่าไปก็มีห้องน้ำเบิดแล้ว
แม่นจังว่าเนาะซุมื้อนี่ก็พัฒนาเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ อ่าต้นปูหญ้าก็มีนี่ เด้ ปูกับหญ้าก็อยู่นี่นะพี่น้อง
โอ้ว่า ฝากเงินฝากซ่าแล้ว
<laughs> เนาะ สรุปแล้วเนาะฝากเพื่อนฝากซ่านนั่นบ่
แม่น
แต่เพื่อนหลังนี่กับปูกับยาแน่เนาะคอยเบิ่งให้เนาะ
มีแต่ปูกับหญ้าแล้ว
แม่นปูกับยาเพิ่นแน่ให้พี่น้องเบิ่งให้เพิ่นเฮือนหลังนี่กะ เพื่อนหลังนี่ก็แม่นไอ้สร้างก็คือปูเจ้าแม่นบ่
โอ้
เจ้าก็ลงมาหาข่อยแล้วก็คัดคอเด้
ข่อยก็ลงเทิงแล้ว
<laughs> ข่อยคัดคอเด้
ไปหาเพื่อนก่อน
นะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าน่ะหลังบ้านเพิ่นกะ หญ้ารกรก ก็ช่องมาหลังบ้านกับบ่แม่นเนาะข้างบ้านเนาะ
ข้างบ้าน
เออ เอาเกือบจะคือบ่ใส่
เกิดกว่ายุคข้างไปเอา
ไปเอาไป มีน้ำได้
นี่แบบว่า
เนาะอืมนั่น
ไป
น้องไห้เลย <laughs> โดนเอื้อยแกล้งอยู่ว่าอีเวลแกล้งน้องอยู่กับบ่ บ้านเทือนซานเพิ่นเนาะบ่มีน้ำแล้วเนาะ
นี่
เออ
เห็นยังไม่ได้ใช่ไหมสีดา
บ่ อันนี้ยังสิปูดินสมินอยู่ว่านี่นะ
อุยุ
ปูอยู่เนาะ
เลย
เดี๋ยวก็เฮ็ดได้บ่
บู๊
ยังบ่จักเนาะ
เลย
แล้วบัดนี้ เพื่อนชาตินี่เจ้า สร้างได้จักปีได้เหรอ
โอ้
ฮะ พวกไหนพ่อพี่น้องไอ้เจ้าของเพื่อนก็ยังบ่ฮู้เนาะ แม่งเปียวก็อยากฮู้ก็ได้ถามเพิ่น
ก่อยว่านึกว่าจองจะจองปีจำปีนี้ได้เพราะว่ามันคือไว้
สองประมาณนี้เลยเนาะประมาณสองสามปีเนาะ เพื่อนซานเพิ่นก็สร้างก็โอ้ค่าเดียวเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้กันมาสั่งจักปีว่า เรียกอะไรก็อยู่เฉย <laughs> เรียกอะไรก็อยู่เลย
<laughs> เจ้าของอยู่กรุงเทพแม่นบ่
แม่
เพราะว่าเพิ่นให้
มากันแล้วแล้ววะ
ให้ปู่กับย่าเป็นคนจัดการเนาะ
ไปอยู่
แม่นถือว่าไวอยู่ สิได้คำว่ามีเงินมีทองเนาะ คือว่าได้เก็บเงินแต่ดนเนาะ
เป็นแต่รู้
เพื่อสิได้เฮือนหลังนี่ก็ได้แม่พี่น้องเอ้ย
แม่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็เศร้าหาเนาะ
ก็หาปี
เศร้าหาไอ้นาดีเด้
เอาหก
นาดีสะหกแหม่ผัวกับเมียไล่เรียกกันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เมียอายุเศร้าหา ผัวอายุเศร้าหกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาหก
ไล่เฉลี่ยกันอายุยังน้อยอยู่เนาะในเฮือนบักไง เฮือนซ่านแน่แหละวันนี้เจ้าจะไล่อย่างแน่บัด รถก็มีแหละเมื่อได้สิมีน้องใช่ปะ
กำลัง
กำลัง <laughs> ขอถามเลยเนาะ ส่วนเจ้าได้ลูกนี่เจ้าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน
ใช่กะดียิ่งกะดี
ในใจอะแม่
ถ้าใจกะจะได้ลูกผู้หญิง
โอ้แล้วหน้าดีด้วยสะ
ยังไงกันไร
ไหนๆก็ได้เนาะคือว่าเนี่ยเนาะออกมาแพงหมด
เพลงเบิด
ว่า <laughs> เพราะว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายแม่นจักดีบ่ดีอยู่กับเฮาสอนตัวนี้ <laughs> แม่นถ้าอบรมไล่เฮาก็ได้เนาะอบรมบ่ไล่ก็คือว่าหั่นแหละเกเร
ขอให้เป็นคนดี ไม่รู้แต่นั่นแหละวะ มาเป็นใจกับพักเพลงที่เก่า
แพงคือเก่าเลยถึงจะดื้อยังก็แพงคือเก่า
เพลงที่เก่า
ลูกเนาะแม่พี่น้อง อิหยังก็บ่ทอลูก แล้วใหญ่มาเถียงแม่แบะแม่พ่อแม่บอกหยังก็บ่ได้
นี่เป็นอย่าง
อ๋ออันนี้หน่อไม้ยังนี่น่ะ
ก่อนมาเลี้ยงน้องอ่ะนะ
เออหน่อไม้เด็กน้องบ่นี่
แม่
เอาบ่ได้มันบ่ได้ปงบ่
วงมันนั่นยอดนึงอะซับอะไรซับแกงเนี่ย
เออจะต้องรดน้ำดุๆเด้อ
มันจะจะเกิดอย่างไรมันท่านก็ทำความสะอาดเลย
ว่าเนาะอันนี้นะ ก็คือบ่ตัด
อันนี้อ่ะอันนี้นี่ข่อยห้านมื้อนั้นมันหาหลังกับเพื่อน
อืม
ข่อยก็เลยห้าน
ข่อยจะมี ข่อยก็บ่ได้เอารถมาแกะเอาเนาะ
แก่รถ
ไปทางเอ้า ตรงไหนพี่น้องตรงไหน
อ้ายโทรศัพท์
ซอก ซอกของน้ำเพิ่น เพิ่นนะโหอ้าเพิ่นก็สิถ่ายคลิปพ่อเพิ่น
ย่างเห็ดย่างน่ะ
ถ่ายคลิปพ่อเพิ่นผู้
ตายรถ ตายแท้
เฮ้ ยเวลเอ้ย อ่าอันนี้ก็สิปูดินซีเมนต์บ่ได้เนาะบ่ได้ปูบ่หม่องนี้เดี๋ยวว่านี่ใด
ปูอยู่นะ เฮ็ดไอ
เออคือ้บ่คือบ่เฮ็ดปลูกพวกไอ้อิหยัง
มันบ่เป็นไปปลูกดินแห่เลย แม่ดินแห่นะ
เออดินแห่บ่
มันจะความปลูกอ่ะ
เลยอันนี้ต้นหวานนี่ค่ะนี่
บูกันเห็นงานนะปลูก
เออเหมือนหวานอันนี้บ่หวานอันแบบผู้ใดคลอดลูกแล้วบ่กินแบบบ่ให้พิษนะบ่ แก้พิษแก้หยังอะไรแก้กรรมเลยไหม
โง่ ใบอันหายที่ยุบลงอยู่แรง
แม่นเบิ่งคือสิคืออยู่ ยันแม่นแล้วน่ะ หวานไอ้แก้กรรม
แม่
โดยลูก
เบิ่งหาสาวเบิ่งนะ
อันนี้คือซอกเพื่อนซอกซ่านเพิ่นเนาะให้พี่น้อง
เบิ่งหาสาวเบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งสาวเบิ่ง
คำมาเฮ็ดทั้ง
อุ้ยมันไปทิพย์แล้วเบิ่งหาอ่าฮะ
อันนี้เพิ่นก็สิปูเบิดเนาะปูน่ะเฮ็ด
โอ้ยเอ้ย
เฮ็ด
ไป
โดย
ไปโถส้วมเลยกิน
<laughs> โถส้วมกับโถส้วมกับทายบ่ไอ้วิว เออโถส้วมกับทายบ่ลูก
เออ
บ่มีแนวถ่ายเด้อบ่
เออ
<laughs>
ไปไก่หลบแม่ก่อนไปกันไปกัน
ถ่ายดอกไม้ก่อน
ต้องใครหลบแม่ก่อนนะ
จะต้องรดน้ำดุๆเด้อเจ้าถึงจะได้กินหน่อไม้ จนได้กินท่อนยำแดงพุ่นได้นี่ ป้าข่อยคือมีบางอย่างเนาะเว้ย
จะพามาบนหน้าเฮือนกินนี่เด้
บ่เออ พุ่นน่ะให้พี่น้องผู้
เฮ้ยกินแน่ ได้นะกินแน่
กินแน่ <laughs> ตอนแม่ให้กินบ่กินได้ลูกกะ เนาะ ไป่ะ ออกไปนอกพุ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องพาเพิ่นเรียบไอ้ดังค่าไอ้ หลังบ้านหลังชานเพิ่นเพื่อนชานเพิ่นก่อนเนาะแม่นเปียวก็บ่ได้เคยเลาะจักเทื่อได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อย่าโคกไงเด้อ
เพื่อนชานก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องรถก็มีเลย ยังเหลือแค่เพดิตลูก <laughs> อ้าวยังพ่อเจ้ายังบ่อยากซื้อเนาะมีอยู่สาย
ไว้ข่อยเพลงอันนี้นี่นะ
<laughs> อาจจะแพงอยู่ว่าซั่น
ข่อยเพลงอยู่หมากเดียวนึง
<laughs> ยังพ่อ
ทำกระเทียทำกระเทียอยู่นี่
ยังพ่อคนจังว่าเอ้าซื้อหมองหงนะจะว่าบ่อยากเนาะมีอยู่สั่นนี่
มีแล้ว
นะพ่อพี่น้อง สมต้นอยู่เลยเนาะ
ต้นนี้
ต้นน้อย อันนี้ต้นมะม่วงยังนี่นะคือมีมดแดงนำนี่เนาะ
น่าจะเป็นม่วงใหญ่
เออ นี่มดแดงจะคือบ่ออกนี่
ยามันแหละมันอยู่ไหน
เอ้ายันว่ายันว่ามันใหญ่แล้วมันสีดามไปทอดเฮือนเจ้าผู้
ข้างนอกมันลามอยู่
อันนี้ว่าเจ้าจี ต่อเกาะเฮือนภายออกมานะอันนี้เลย
นี่ดิเกาะออกมานี่
เกาะเกาะทางนี้บ่
แม่
ได้หันบ่ได้เกาะแม่นบ่
บอได้เกาะป้าให้ต้นมีมันขึ้น
เออจังว่าจะคำตัดก็สิได้เนาะ
โอ้ยไปถ่ายตัดให้นี่
ปลูกเพื่อสิได้อยู่ให้พี่น้องเลย บ่ได้ได้ง่ายเลยเพื่อสิติดนี่ก็ได้
ปลูกหอบหอบเพื่อนแต่ว่ามาเห็นแค่นี้ เพราะอะไรเพราะหญ้ามันขึ้นสูงเนี่ยเพิ่นตัด
ไป เออจังหวะนั้นเนาะบ่เห็นเนาะ
อืมแบบ
บ่เห็น อ้าห้าเหมือนยังอะนะกินหมกโม่มีไผกินนะเฮ้อ เล็กน้อยบ่
อ่ะ น่ะ เวล
โต๊ะกันใหญ่คักซ้ำเนาะให้พี่น้อง
เวลเจ้าว่ากินนี่น่ะ
ตอนรับแขก
มัน
ฮะ
กินมัน
ไผกินลูก
ข้าวกิน
ห้าวกิน ห้าวกินนะคือไหวจังสั่นเนาะคือบ่ไปถิ่มขยะลูก
ไปล้างมือแม่มินดิ
ไปล้างมือนะไปลูกไป นอนคาเดียวได้ไหมพี่น้องนอนคารถ สรุปแล้วเฮือนนี่ก็ประมาณสามปีเนาะแล้ววันนี้จะอยู่กับนี่นาดีกับประมาณสามปีบ่เพราะว่าตอนเอากันกะ
อืม
เริ่มเฮือนเลยเนาะประมาณสามปีปลายเนาะพี่น้อง
แม่
นี่แหละพี่น้องเลยครูสั่งครูสม <laughs> เป็นห้องครูสั่งครูสมได้เนาะเอากันปรับก็มีเฮือนมีซานปรับ ว่าเนาะ เพื่อสิได้เฮือนหลังนี้ก็ว่ายุงไทยยุงเทศแต่น้อยบ่ <laughs> บ่เคยได้อยู่บ้านอยู่ซ่องแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปก็ไปเนาะ
ไปไปก็ไปบ่เคยอยู่
แม่น เบิ่งทั้งข้างเด้อแม่พี่น้องน่ะงามเนาะ ใส่กระจก กระจกนี่บานเท่าไหร่บ่ฮู้บ่เพราะว่ามีแต่ปูกับยาจัดการเนาะ
กูกับญาติจัดการเบิด
ตอนแรกเฮือนว่าเสียงก็อยากใส่กระจกอยู่ค่ะเฮือนเฮือนเอื้อยนี่นะ
ประตูสีตาเอื้อยยังบ่
เงินบ่พอ <laughs> ปัจจัยบ่พอก็เลย อันบานประตูนั่นก็ให้พ่อเฮ็ดให้ซะ ซื้อไม้มาประมาณสามแสนได้มาให้พ่อเฮ็ดให้บานประตูนั่นก็ ดีแต่ว่ามีพ่อเป็นสร้างไว้พี่น้อง พอเห็นลูกว่ามีเงินมีทองพอซอย
บ่ค่อยหลายปานใด บ่หลายดีแล้ว
ซอยลูกซอยเต้า
บ่ได้ งบหลายปานใด
แม่นพอพอแล้วก็อยู่หาเฮ็ดได้สะดุกบ่มี
<laughs>
<laughs> หาเหือหาแห้งพอคือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยพอเฮาหาไหลเฮาก็เฮาก็ให้เพิ่น นี่เฮือนซาน เฮือนยาวแล้วจักแมตรน่ะนี่ มื้อนี้พี่น้องถามเจ้าของเฮือนมีแต่ว่ายังก็บ่ฮู้บ่ฮู้
เอาล่ะบ่จังเบิดกับผู้ใหญ่เบิดจัดการให้เบิดว่าบ่ฮู้
แม่นเอาง่ายๆว่าเฮือนซานเพิ่นดังนี่น่ะเจ้าของเองน่ะบ่ได้บ่ได้จักหยังพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่ปู่กับย่าเป็นคนจัดการเบิด
แล้ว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 มาอยู่ แล้วแล้วเขามาอยู่กับพ่อ
แม่น เงินบ่พอละผากมาให้เพิ่นเนาะ
เออเงินบ่พองบบ่พอก็พาให้เพิ่น
แม่นตัวเองเป็นคนหาเงินแต่เฮือนซานนี่เป็นปู่กับย่าเป็นคนจัดการคนออกแบบเนาะแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี่บ่ได้ออกแบบหยัง <laughs> เพิ่นให้จังใดก็เอาจังนั้นเนาะ แต่ก็งามได้แบบนี้นะ
ง่ายๆแล้วว่าสีร้อนไว้แหละ
แม่นโยมันก็เนาะถึกผล
เดี๋ยวว่างๆ
ก็มันก็บ่ถึงว่าร้อนได้แหละมันก็พอดีงามได้ส่ำนี้นะมันเข้มหลายมันก็บ่งาม
เดี๋ยว ประตูนี่ ประตูว่าประตูมันหล่นมาแล้ว
ประตู อ๋อก็ทาซะอีก
เดี๋ยวว่างๆก่อน
<laughs> คือว่าแหละเฮือนเนาะถ้าสิใส่เสริมตลอดมันก็ มันบ่จักแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ถ้าแบบมันมันอันนี้กะป้ามันไปนิดนึงแน่กะบ่เป็นหยังก็กระจักแล้วแน่ อันเจ้าน่ะก็สิปูดินสมินเบิดได้แน่บ่
เดี๋ยว ปลูกไปเลย
เอออันตูบน้อยนั่นได้จะออกบ่นะ
โอ้คือกันจ้ำเพิ่น
อืม
คือสิเอาออกอยู่หรอ
เพราะว่าต้องปูมันบ่
นี่
ปูดินเบิดเนาะ
เอาปูดินเบิดเอาออกเบิดแล้วก็เอาโต๊ะ
อืม
โต๊ะไปนั่งอยู่พุ่น
ปูกับปูใบจงปลูกดอกไม้เด้อเด้อนี่ถามหอมมันนี่เดี๋ยวปูเบิดได้นี่ปลูกนี่ได้น่ะ
ว่าห้อมนี่แหละเพิ่นเอาไว้ทางห้อมน้ำลง
ทางห้องน้ำแน่ก็บ่ต้องเทปูนใช่เด้อ
คำใดจะปลูกอ่ะต้องซื้อมาปลูกไว้ตอนนี้เลย
แม่น
อย่าบางไว้
ปลูกให้มันงามเนาะ นี่กับต้นไม้แถวแจนี่ เอามาใส่ต้นอย่างก็ต้นสูงในนึงอะนะงามเนาะเป็นใบนะ
หาอยู่ในฉบับมันค่อยมีเลย
บ่มีบ่ต้นใหญ่มีบ่
หาบ่เห็น
เออเอาซ้ำ
คือบ่คือตะกี้
สูง ความสูงของมันซ้ำต้นมะม่วงนี่นะมาตั้งไว้เนาะกระถางหนึ่งงามปานหยัง แต่ว่าเจ้าไปบ่ถึกหม่องบ่
โม่แล้วไปมันมีสองหาที่ห้าผ่านลงมานั่นแหละ
เอ อ ต้องไปเบิ่งหลายๆห้าน นี่เอามาจัดเนาะปูกับปู ปูพื้นได้ก็มาจัดงามปานหยังเลยเนาะ
ญาติอยู่หั่นล่ะผู้ผู้เพิ่นขับรถเป็นกับเพิ่นกับเพิ่นพา
<laughs> แม่น
ลงไปสิได้มีเพิ่นสิหยุดเฮามื้อนึงมีเพิ่นสิหยุด
เลยเนาะคือว่าได้เนาะ
ไปพาไปเดียวกะรีบๆมาไปก็พาไปเพิ่นทีนะ
ว่าเพิ่นพาไปเวียกงานเนาะไปพี่น้อง
ถ้าอยากไปเบิดมื้อเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่บ่คือกับเฮานั่นล่ะ
อืม แม่น นี่ข้างบ้านเนาะอันนี้ก็ได้ พูดไปหาช่องอันนี้ก็ข้างบ้านหน่อยพี่น้อง เพิ่นตากผ้าตากแพรอยู่ <laughs> ก็คักอย่างหนึ่งไปพี่น้องน่ะข้างบ้านเพิ่นมันกว้าง อันนี้ก็สิเป็น ข้างบ้านเนาะนี่ก็ เออ โอ้ ไปบางนี้ก็สิเป็นเฮือน บ้านอีกบ้านหนึงให้พี่น้องเลย นี่ก็สิเป็นหนองสระเนาะ อันนี้เมื่อก่อนนี่นั่น บ่มีเฮือนมีซ่านได้ให้พี่น้องอยู่นี่นะมันเป็นไร่เป็นนาเนาะแต่ซุมื้อนี้นั่นมีแต่บ้านมีแต่ช่องให้พี่น้องเลย ดินไร่ดินนาเพิ่นก็ขายเนาะขายแล้วก็เป็นปุกเฮือนยาวต่อกันได้เนาะ เป็นบ้านอีกบ้านหนึ่งให้พี่น้องอยู่นี่ ตะกี้เพิ่นว่าเนี่ยนะน้ำน้ำห้างบ่
แม่นน้ำมันห้าง
เออ
น้ำมันห้างคือทองของมื้อนี้แหละ
เมื่อก่อนนี่ก็เฮือน ห้องไงก่อนอยู่นี่ก็ ทางเหนือบัดนี่บ่
เออเฮือนเหนือ
เฮือนทางเหนือเนาะ
ทางเหนือ
ไว้น้ำมันห้างนะบัดนี้เพราะว่ามันไม่ได้ห้างเด้
เอาเป็นเฮือนแล้ว
<laughs> มีแต่เฮือนหลังพวกใหญ่พ่อพี่น้องเลย
ลงไปทางใต้ทางข้างมีแต่หลังไงเลยบ่มีคนเนาะ
เออทางใต้เราสิกลายเป็นบ้านห้างบัดนี่นะ
อืมทางเหนือสิเป็นนั่นแน่
บ้านห้างมีคนอยู่ แม่นบ้านทางเหนือสิมีคนอยู่ เพราะว่าสมัยนี้คนบ่อยากอยู่ข้างในแออัดแม่พี่น้อง ภายก็อยากออกมาอยู่ข้างนอกกัน
ว้ายลูกสาวจะปีนหัว
มัน อยู่สบายเนาะ ใช่ไหมอยู่ส่วนตัวเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนนี่มักมงมักพวกเนาะแต่สมัยนี้บ่ค่อยมีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตามเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
ตามไว้
แม่นไผก็อยากอยู่แบบเงียบๆแม่นบ่ ถึงเวลาค่อยไปสนุกสิเนาะ
แม่
อยู่แบบส่วนตัวส่วนตัวอยู่เฮือนไปเฮือนมันนะพ่อแม่พี่น้อง
เอาหนึ่งกันพี่เพิ่นว่ะ
เพิ่งไหนหวยพี่น้องเอ้ยเอเบลคนเดินผ่านทางเข้ามาเด็ดน้ำกันผีเพิ่นนะ
ลูกแล้วคือหายใจยาย
<laughs> บ่ได้ย่านคนได้ไหมพี่น้องป้าขึ้นเบิ่งเทิงพุ่นเนาะ เพิ่นบ่ได้ย่านคนในเอเบลนะ โอ้
ย่านจังนี้แบบคนๆยังแม่นเป็น
โดย บ่ โอ้ยเพิ่นไปแล้วลูกเพิ่นได้งัวไปแล้ว เพิ่นบ่เข้ามาเล่นดอก มาพี่มาลูกมา เจ้าจะปีนนักหัวเด้อ ขึ้นไปเบิ่งด่านน้อยก็ให้พี่น้องคือไห้แอแท้ นั่งอยากนอนบ่ เอ้ย อ้าวสบายดีเมนีออนกับหลานน้อย
สบายดี เออเจ็ดจุดแรงเลยมันนี่แม่พ่อลูกจะหาย
<laughs> สอบแดงเลยนะแม่แดงว่าวัดตัวเลยมันนี่ <laughs> แดงว่าสุดเลยนะกางเกงกระแดงเสื้อกระแดง
ลูกๆก็ใช้สีเหลือง
<laughs> ดูกเรื่องวะ
แม่
เข้ากันเลยวะ เออ เออถ่ายเงินสั้นเพิ่นน่ะปูตากระโดไหมพี่น้อง
หกได้เพื่อนกันตะกี้ไม่ได้หกได้ตะกี้
เด็กหน่อย
ลูกหลานมาโอ้เก็บไปเลย
<laughs> วันนี้ลูกหลานเพิ่งขึ้นมา ลูกหลานเพิ่งขึ้นมาเลยเที่ยวเก็บแต่เฮือนแล้วพ่อพี่น้องเลย
ต้องทำใจแล้วเหมือนกับตัวนี้แหละ
เนาะเฮ้ยงามเนาะ เมื่อได้เฮือนเจ้าสิปูตากระโดสปา
ข่อยงบข่อยบ่มี
<laughs> เดี๋ยวว่าแต่เจ้าเถาข่อยกับปูสาดกับสิขาดว่าได้ ปูสาด
ข่อยให้เจ้าข่อยให้เจ้าปูกันศาสตร์แล้วข่อยมาปูเฮือนข่อย
<laughs> ว่าหลายเนาะ สาดข่อยก็ขาดขาดเอาขาดเอาอยู่ ปูสาดแต่อยากอยากทูไหมพี่น้องเลยทูไปทูมารถถึกไอ้ไม่ถูเกาะไปน้ำขาดไปน้ำ เดี๋ยวแถมไม่ลูกอีกลูกก็จับมีดมาขีดโอ้ย เฮือนเฮือนบ่มี ตากระโดนน้ำมูปูสาดก็ขาดไหมพี่น้อง
ใส่บ่ขาด
มาพื้นปะปูตากระโดนแล้วก็ก็ยังคิดยากอยู่เลยจะสาวสีใด
โอ้ยสีงามสีขาวบ่เปื้อน
จักสีหยังจังหวะในใจก็อยากได้สีสว่างแบบนี้แหละมันสาดหูสาดตาได้เนาะ
แม่เอ้ย
โดย
เปิดตัวแบบเดียวแน่
เปิดตู้ให้เปรี้ยวบ่ดุ
เออ
โดย ปูไปเก็บกระดาษทิชชู่มาให้แม่ได้ดุ
ว่ากิน ข้าง
เห็นบ่น่ะกระดาษทิชชู่นะห่อกระดาษทิชชู่นะ
ฮะ
หกแล้วถ่ายหมูมันหกลายเดือนอ่ะ
นี่ นี่นี่เนาะ
แม่
แม่นลูกแม่น สิได้มีเล็กน้อยนะ
เออเออ
นางพึ่งนะ
ยังลูก
มันกัด
มาแม่ออกให้มา โอ้หมดกัดคอ
เราเป็นคนใช้นั่นนางพึ่งนี่
หมดงามกัดคอ
ออกแล้ว
นั่งนั่งลงทางพึ่ง
ออกได้
ออกแล้ว
ออกได้บ่ให้แน่
เออนั่นแหละ
<laughs> พร้อมหน้าพร้อมตา
นั่งที่ต่ำเธออ่ะ
เมื่อเป็นคนชอบ
<laughs> อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาให้พี่น้องเอ้ยพร้อมจนมาปวดหัว
เจ็บเหงือก แม่ลูกลูกนะ แม่
เป็นหยัง
มันเป็นตัวแม่
อ๋อเลือดออกแม่สี
เป็น เป็นเลือดออกเด้
สีลูกสี
ดี
น้อย สี
จะเอ ว่าจะได้ดุงเฮิมนี่ เฮิมมาจากซุกว่ะ
เพิ่มได้ซุปเนี่ยพอซุปเลยน่ะ
เออ เฮิมตลอด
อะไรกันที่
อืม
เออเนาะ โซ
ถึงก็หยอกเลยช่างมันดีนะ
โซฟานี่ก็งาม คำว่ามี
เอ้ยหยอกไม่รู้
คำว่ามีเล็กน้อยเนี่ยนะเปื้อนไว้ไวเดี๋ยวนี้
แล้วหามีได้ขึ้นมาแล้วเปื่อนไปเลย
<laughs> นี่เลย
เจ๊ปอย เอ
เนาะ
เจ๊ปอย
อยู่สิกันเนาะเฮ้ยเปิดเนาะลมเนาะลมพัดเข้ามาก็เย็นน่ะ
วันนี้เปิดไปเลยทำความสะอาด
โล่งเฮ้ยพี่น้องเลย
ใจ หนูหนู
เมื่อก่อนนี่เนาะเฮ้ย มีเฮือนน้านี่เนาะอยู่ก่อนหมู่
ไม่ได้ไม่ของจ้า
เฮือนก่อนหมู่
เอาเรียกเลยเรียกเลย
ซุมื้อนี้เต็มเมื่อไหร่
กินกันยังโอ้ยกระโปงนี่
โอ้หางเครื่องละใหญ่แท้นี่ แท้ คือสมอสมีได้เพิ่นไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างไว้ได้คือว่านี่เนาะ นอนเว้น <laughs> เป็นนอนเว้นบ่
เอาว่าหลินแต่บนนอนนอนอยู่บนหมู
เออ มามาขามลกคือหรอมาขามแห้วว่าคือขามแห้งว่าว่าหยัง
โอ้โห
เป็นหยังน้อนี่น้อ
น้อยกินแกงเจียวเนาะ
จ้าคนเป็นยังไง
ว่าถามเจ้าของเฮือนเพิ่น ว่าเฮือนเพิ่นปลูกจักปีเพิ่นก็บ่ฮู้
โอ้แต่โอ้แต่ว่าอยู่
เอ้ยดี
เออ
เอาตั้งแต่ปีชา
เอ้ยดี
เลย
ไว้หาดี
เอาง่ายๆว่าเพิ่น เพิ่นอยู่อย่างเดียวเพิ่นฝากเงินมาให้ปู่กับย่าเพิ่น ย่าจัดการเนาะปู่กับย่าจัดการ โอ
สามปีที่เขาสี่แล้วว่า
้
เออ
มาอย่าง
อืมใกล้แล้วเนาะ
เขาสี่แล้ว
ย่างออกไปข้างนอกเมื่อกี้ก็หันไปไอ้พ่อพี่น้องเพิ่นถามว่าจักเดือนเพิ่นน่ะ แม่เปียวว่า เดือนกี่โพบ่ เดือน
พี่โผ
เดือนกี่โพกี่โพออก
ไอ้ เอื้อยเราจะจะเดือนแล้วนี่เรา แต่ว่าจะเดือนแล้วว่ะ
เดือนกี่โพขี่นั่นแหละว่ะขี้โพนแล้วว่ะ
เดือนเดือนโตไอ้ที่โพนเดือ
จักเดือนแล้วว่ะเราอุตส่าห์ถามว่าจักเดือนเห็นปองงงแล้วนะ
เฮ้ย
จัก
ชาจนเบิด
จักแมนจักแมนจักเดือนดีๆดอจักเนาะ
มันบ่ขึ้นเนาะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เด้อเราเบิ่ง
มันบ่ขึ้นแหละ
สิ้นเดือนนี้ซื้อมาตรวจเบิ่งเนาะ
กินกินหน่อยก็บ่นั่งลงหันก็อยู่ก็อยู่วินจะอ้วกเลย
อ่าเนาะพี่พี่น้องสงสัยมีน้องได้นี่เนาะมีน้องกี่โพน
<laughs>
เดี๋ยว
คอยมือบ่
แม่นเดี๋ยวซื้อมาตรวจอีกเนาะเอเวลตกแล้วลูก
เอ้ยตกละ
เอเวลลงมาลูกล่ะ โอเคนะแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้แม่น้องเปลวกับชิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะสำหรับมื้อนี้สบายดี